ในที่สุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถตามหากองหลังคนใหม่เพื่อให้มาเป็นคู่ค้าของกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ในแนวรับเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ได้เสียที เพราะได้คว้าราฟาเอลวารานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งราย แม้ว่าจะมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้เลือกใช้งานได้อีกหลายรายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ลินเดเรฟ เอริกไบยี่ รวมถึงอักเซลทวนซิเบ แต่ดูเหมือนว่าทั้งสามคนดังกล่าวจะไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจจากกุนซือโอเลกุนนาโซชาเสียเท่าไหร่นัก เพราะมีจังหวะที่เล่นผิดพลาดให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนั่นเอง ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน วารานเกือบจะได้ย้ายมาเสริมทัพปีศาจแดงในยุคของตำนานกุนซือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเมื่อช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เพราะสามารถตกลงเรื่องรายละเอียดต่างๆกับลอง อดีตต้นสังกัดของกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อตอนที่เพิ่งแจ้งเกิดในวงการลูกหนังได้เรียบร้อยแล้วด้วยโดยว่ากันว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สามล้านปอนด์เท่านั้น แต่สุดท้ายลองเปลี่ยนใจขายวารานให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งยอมจ่ายค่าตัวให้สูงกว่าถึง สิบเอ็ด ล้านยูโร และกลายเป็นตัวหลักในแนวรับของทีมราชันชุดขาวมาโดยตลอด จนถึงเมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดได้พยายามรั้งวารานเพื่อหวังจับต่อสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวให้ได้ เพราะจะหมดสัญญาในช่วงกลางปีหน้าแล้วนั่นเอง แต่ว่ากันว่าติดปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยเนื่องจากราชันชุดขาวไม่ยอมเพิ่มค่าแรงให้ จากที่เคยได้รับปีละ เจ็ด ล้านยูโร ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่าดาบิดอาลาบา ดาวเตะคนใหม่ที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆ ที่ได้รับสูงถึงปีละ สิบสอง ล้านยูโรเลยทีเดียว ทำให้กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีตกเป็นข่าวว่า รู้สึกไม่พอใจทีมต้นสังกัดที่ได้อยู่ปักหลักรับใช้มานานถึง สิบ ปีไปด้วยเลย จึงขอย้ายออกไปตามหาความท้าทายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ปีศาจแดงขาดหายไปนานพอสมควรเลย นั่นก็คือการมีนักเตะที่เคยผ่านการคว้าแชมป์มาแบบต่อเนื่อง เพื่อจะได้นำประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยทีมชุดปัจจุบันนั่นเอง หลังห่างเหินจากความสำเร็จมานานถึง สี่ ปีแล้ว นับตั้งแต่หนสุดท้ายที่ได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และการคว้าตัววารานน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เนื่องจากดาวเตะชาวเมืองน้ำหอมเคยชูแชมป์รายการใหญ่ๆมาเกือบทั้งหมดเลยด้วยไม่ว่าจะเป็นเกมในระดับสโมสร รวมถึงเกมระดับชาติด้วยเช่นกัน ทั้งนี้วารานเคยนำทัพราชันชุดขาวครองบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วถึง สี่ ครั้ง ในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด ส่วนในเกมระดับชาติเป็นตัวหลักในแนวรับของทัพลูกหนังตราไก่ฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาแล้วด้วย จึงถือได้ว่ามีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมสำหรับการเข้ามาช่วยยืนคุมแดนหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมักจะเสียประตูได้แบบง่ายๆอยู่เป็นประจำ โดยเมื่อช่วงฤดูกาลก่อนโดนสอยตะข่ายไปมากถึง หกสิบแปด ประตู จากการลงสนามไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด เกมในทุกรายการ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่หวังว่าวารานจะไม่เดินตามรอยเท้าของพวกรุ่นพี่จากศึกลาลีกาสเปนที่ย้ายมาแล้วไม่รุ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง ห้า รายด้วยกัน เริ่มจากจอร์ดี้ คราฟ อดีตแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์ในช่วงทศวรรษ เก้าสิบ แม้จะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของโยฮัน คราฟ ตำนานแข้งระดับโลกผู้ล่วงลับไปแล้ว และเคยผ่านการค้าแข้งกับบาร์เซโลนามาก่อน แต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของปีศาจแดงในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพัน ได้สำเร็จ จึงต้องแปรสภาพเป็นตัวสำรองแบบยาวๆ โดยฝากผลงานยิงได้ แปด ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบแปด เกมในทุกรายการ และได้ย้ายออกไปแบบฟรีๆ เพื่อไปพเนจรค้าแข้งให้กับหลายๆสโมสรเลยด้วย ส่วนรายต่อมาคือ ควินตัน ฟอร์จูน อดีตกองกลางทีมชาติแอฟริกาใต้ ซึ่งย้ายมาจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ แม้จะอยู่ในทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สาม สมัย แต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในแผงมิดฟิลด์ได้สำเร็จ จึงต้องแปรสภาพเป็นตัวสำรองไปเลย และถูกขยับให้ไปสวมบทเป็นแบ็กซ้ายอยู่บ่อยๆเลยด้วย ก่อนจะถูกปล่อยออกจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันหก โดยฝากผลงานยิงได้ ห้า ประตูจากการลงเล่น เจ็ดสิบหก เกมในทุกรายการ ขณะที่เกราร์ด ปิเก้ กองหลังจอมเก๋าชาวสเปนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ย้ายมาค้าแข่งกับปีศาจแดงระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันแปด หรือเมื่อสมัยเป็นเด็กดาวรุ่งที่เพิ่งแจ้งเกิดในวงการลูกหนังได้ไม่นานนัก แต่ก็ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในแนวรับได้สำเร็จ จึงต้องนั่งเป็นตัวสำรองพร้อมฝากผลงานยิงได้ สอง ประตูจากการลงเล่น สิบสาม เกมในทุกรายการจนถึงปี สองพันแปด หลังจากนั้นจึงได้ตัดสินใจย้ายกลับไปร่วมทัพบาร์ซ่าอีกครั้งด้วยค่าตัวเพียง ห้า ล้านปอนด์ และกลายเป็นกองหลังระดับโลกไปเลยไปต่อกันด้วยอังเครดิมาเรีย กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ และเคยเป็นสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของอังกฤษอีกด้วย แต่กลับมีปัญหาเรื่องของการปรับตัวอย่างหนัก จึงไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตค้าแข้งในเมืองผู้ดี อยู่ได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น และขอย้ายไปซบเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงในปี สองพันสิบห้า ในราคาขายแบบขาดทุนเหลือเพียง สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ โดยฝากผลงานยิงได้ สี่ ประตูจากการลงเล่น สามสิบสอง เกมในทุกรายการ ปิดท้ายด้วยเอริกไบยี่ กองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ ซึ่งย้ายมาจากบียาเรอัลในปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ แต่ก็กลับเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นประจำ จึงมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยไปด้วยเลย และต้องนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ในทีมยุคปัจจุบันไปก่อน แม้จะมีการต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่หลังจากที่มีการคว้าตัววารานเข้ามาแนวรับหนึ่งราย ทำให้โอกาสลุ้นแย่งตำแหน่งตัวจริงของนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นอย่างแน่นอน และอาจจะตัดสินใจขอย้ายออกไปได้เลยเหมือนกัน จึงหวังว่าวารานจะประสบความสำเร็จกับปีศาจแดง เพื่อจะได้ไม่ย้อนรอยเดิมของ ห้า นักเตะรุ่นพี่จากศึกลาลีกาที่ย้ายมาแล้วไม่รุ่งนั่นเอง